สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ เราจะไปซื้อส้มผักก้านเนาะ สักครู่ ไปดูนะคะเผื่อมันได้เนาะ ตัวแดดเอาหมวกก่อน ขอตั้งด้วยเผื่อมันซื้ออะไรเพิ่ม
เอาโออิชิด้วย
เอาอะไรนะ
เอาโออิชิด้วย
โออิชิ เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันมี อย่าหลับนะ <laughs> ต้องข่มขู่น้องเติ้ล กลัวจะหลับเนาะ ไปกัน ไปกันไปกัน จะมีอะไรให้ซื้อบ้าง มีเพลือบ้างนี่อยู่นี่
ปลาดุกจ้า
ดูดุกดูดุก เดี๋ยวคนถอยร่นเข้าไปก็ดีกว้างขวางมีหน่อไม้หน้าแล้งด้วย มีที่ทางเดินเยอะเลย มีข้าวจี่กลางวันด้วย <laughs> ขายดีปะ ดูนะเจ้านี้น่าจะเป็นพวก YouTube ลุงพลมาซื้อประจำเพราะว่าเห็นอันน้องพี่ลาวันมาจอบอยู่ ก้อนละเท่าไหร่
ก้อนละ10
เดี๋ยวไปหาดูส้มผักก่อน เป้าหมายคือส้มผัก เรียงรายเขาจัดเป็นสะอาดนะ ตอนนี้ขับรถผ่านแล้ว เดี๋ยวแม่ซื้อแล้วก็จะ ขับรถผ่านออกมาทางนี้แหละ แต่ไม่อยากจะมาจอดมุมนี้ จะเหลือไหมอันนี้มุมนี้ผลไม้นะ ถ้าใครจะทำแก้บนอะไรก็ ขอถ่ายหน่อยนะ ถ้าใครจะทำแก้บนอะไรก็ตลาดบ้านม่วงเราก็เยอะนะ ไม่จำเป็นต้องไปถึงวานอนนะโคกหนองนาลุงพลพ่อค้าใจดีขายราคาถูกใช่ไหม FC ถ้าจะสั่งซื้อมาบ้านม่วงเลยนะ ตรงกันข้ามกับร้านทอง กับสถานที่ทำงานสาธารณสุขอำเภอนี่แหละ ที่แม่เคยทำงานอยู่นะมุมนี้พ่อค้าใจดีขายราคาย่อมเยา ส้มผักเจ้าอยู่ตรงนี้ไม่มี เขาขายแต่ตอนเช้าบ่ โอ้ยมามีทันแล้ว อยากได้ส้มผัก เจ้าอยู่บ้านๆนี่เนาะ จำหน้าได้ <laughs> ของไผ่นี่ฟ้าขายบ่อยากซื้อแน่ สองถุงจักบาทใครขาย จักบาทอันนี้นะ ฮะ อันนี้20หนักมีน้อยเนาะมีสำนีแหละวะติเอาแต่สมผักนี่ละสิ มันมีเท่านี้
จ้า มีเยอะอยู่แต่มันหมดแล้ว
<laughs> มีขนมอะไรบ้างไข่หงส์
เยอะแยะขนมเนี่ย ทำไมไม่มีเหรียญนะ
อันนี้ขายขนมขายจังได
ถุงละ20 บาท
ไม่ไหม้บ่อันนี้นะ
ไม่เฮ็ดไม่ไว้ถุงของเขา
อันนี้เอาถุงหนึ่ง จ้า ไปละ เป็นเชียง เจ้านี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะ ใครจะไปทำแก้บนอะไรมาเลยตลาดบ้านม่วง ป้ายังเกาะขาอยู่บ้านว่านนะ ปะตุกนะคะ หมอเพียรก็เคยคุ้นหน้าคุ้นตาก็เลยถามเจ้าอยู่บ้านว่านแม่นบ่ <laughs>
ไป จำเสียงเจ้าได้
แต่ก่อนก็ทำงานอยู่กับหมอแดงสมัยมาล่างตะกี้เนาะแต่สมัยเฮารู้จักกันใหม่ <laughs> จนได้เป็นหัวหน้า <laughs> ทำงานตั้งแต่น้อยจนได้เป็นหัวหน้า
เจ้าไปอยู่ใส่
แต่อยู่บ้านเฮานี่แหละเกษียณแล้ว
เสียงแล้ว
เกษียณเลยได้ มีอยู่บ่องุ่นแบบไร้เมล็ดนี่
นี่แต่ลูก
กิโลเท่าไหร่ ลุงพลเขาชอบเป็นองุ่นไร้เมล็ดเนาะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาอุดหนุน
สบายแล้ว
เกษียณแล้ว
ไหลเม็ด ไม่มีเม็ด
มีเม็ดนะเท่าไหร่อันนี้มีเม็ด
101
ถ้ามีเม็ดอัน100ถ้าไรเมล็ดอันนั้นวะติ เอามีเม็ดนี่ละ100อุดหนุนก่อนในฐานะ
จ้า
<laughs> รู้จักกัน เฮงเฮงขายดีเด้อ
จ้า
หมอถือพระนางกวักขายดีขายดีขายดีถ้ามาอุดหนุนแล้วเจ้าจะต้องขายดี <laughs>
จ้า
แต่เก่าเขาล้านล่วงได้จะรวยรวยนะ อันจักบาทอันนี้
เลื่อนไปขีดหนึ่งเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ขายแนวเริ่ม
35 3 โล 100
35 กิโล3 โล 100อ่ะวันหลังที่จะมาอุดหนุนตัวนี้ เอาทีละอย่าง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาเฮงเฮงขายดีเด้อ ขายดีมากๆพี่น้องบ้านว่านนะคะ สมัยเป็นหมอผู้สาวก็ไปทำคลอดบ่อยนะบ้านว่าน
ทำคลอดค่อยนี่จะหมดไปทำ
<laughs> แม่นบ่เจ้าซื้ออันซื้ออิลีวานิดาบ่
ลูกสาว
ลูกสาวบ่
เจ้าเราตั้งชื่อให้
วัดโอ้
นี่คนนี้ชื่อเล่นชื่อไอ้ก้อยนี่ที่มันมา
ไอ้ก้อยโอ้ ลูกสาวเจ้าบ่ที่หมอไปทำคลอดให้
จ้า
นางวานิดานะ
จ้า
เพราะว่าหน้าเจ้าคือวานิดาก่อข่อยสิจื่อได้นะ เหมือนคนไข้ที่ชื่อวานิดาโอ้แสดงว่าความจำข่อยดีอยู่เด้ ปีนี้นะ62แล้วเด้อ <laughs> เดือนพฤษภานี่ก็จะ63 เป็นแนวเลยตอนไปทำคลอดภูมิใจอยู่บ่
จ้า จ้า
ตอนหมอไปเอ็ดคลอดให้น่ะดีใจอยู่บ่
จ้าดีใจ
สมัยตะกี้บริการดีเลยเนาะฮอดเฮือนฮอดซ่าน คู่มือนี้ ค่ะ
อายุมันแล้วเกิด22เห็นเนาะ
อ๋อ
ทำก่อน
ค่ะสันกระจบมาพศ22
นั่น
อันมาบรรจุอยู่บ้านม่วงก็ราวๆปลายพฤศจิกานี่แหละ ก็ทำงานอยู่อำเภอจนได้3-4 เดือนจึงได้ออกไปคำย่างมาล่างนั้น <laughs> ไปละคันว่ามันยาวมาล่าง <laughs> เป็นมาล่าง มาล่างก็ดีได้ยังมีชีวิตอยู่เนาะได้คุยได้ร่มเดียว ไปไป ไปอุดหนุนข้าวจี่เพื่อนก่อนนะ สักสองปั้น ข้าวจี่แซ่บข้าวจี่นัว ขายแม้กระทั่งกลางเวน ไม่ได้ขายแต่ตอนเช้า <laughs> ได้ตลาดบ้านม่วง <laughs> ขายแบบบ้านละหำแม่ค้าคนสวย เอาสองปั้น <laughs> เอาตัวใดก็ได้ที่มันร้อนๆมันยังแนวคีบมันก็บ่อยากคีบ
กลัวมันโดนไข่
อ๋อ
มันจะเหมือนไม่สุก
หนักผลไม้มือถือ <laughs> จะไม่ได้หน้าแล้วจะได้แต่ตัวแล้วนี่ ไปน้องลอม ป้าซื้อแล้วนะนี่เผื่อเจอน้องลอม <laughs> ไปกัน วันนี้เราเลาะตลาดบ้านม่วงนะ เป็นการบริหารผ่านเราต้องหลบให้เขาก่อน เดี๋ยวเขาจะชน ก้นเอา มาจอดได้ข้างใน ร้านธงฟ้า ดีเนาะครับสวัสดีครับเข้ามาจอดข้างในได้นี่สบายสะดวกเลยเขาจัดแบบใหม่ รถเข้ามาจอดได้ เห็นควรอย่างยิ่งที่จะเข้ามาได้ แต่ก่อนมันเข้ามาไม่ได้นะ เขาจะทกางร่มกันหมดเลยแต่ตอนนี้เดิน รถสะดวกแล้ว ได้ขนมลูกได้ขนม นี่ไงขนมเลือกกินเลย
เยอะแยะเลยเมียง
ขนมเยอะแยะเลย
เอานี่ก่อน
หนูอยากข้าวจี่ลูก
ข้าวจี่
หนูเล่นเกมแบบไหนนี่รอย่านี่
ไม่รู้ไม่เกมไม่มีเกม
อันนี้มันเรียกอะไรอ่ะ
YouTube
YouTube เหรอ
อันที่โหลดไว้อยู่
อ๋ออันที่โหลดไว้แล้วเหรอ เดี๋ยวย่าจัดของก่อนนะ หอมไหม
หอม
รถเราเย็นมาก
รถเย็นเย็น
ก็แย่เปิดแอร์ไว้อ่ะขออนุญาตลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่ได้อิชิแต่ได้ข้าวจี่แทนก็โอเคเนาะลูกเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ มาถึงรถเราแล้วเราจะไปไร่ก่อนเนาะบ่ายๆถึงจะพาแวะไปโคกหนองนาลุงพลนะคะสวัสดีค่ะ